สวัสดีค่ะ วันนี้เห็ดปวกออกค่ะพี่น้อง อยู่พินนะคะ มาเบิ่งเห็ดปวกค่ะ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 เห็ดปวกกลางออก อยู่พินเพิ่งจะมา
ปวกใหญ่
มาเบิ่งค่ะ เออ เห็ดปวกใหญ่ นี่คือดอกเห็ดปวกใหญ่ นี่แหละค่ะ เห็ดปวกใหญ่ บาดที่นี่มาเบิ่งสิค่ะ ไม่มีแค่นั้นนะคะ พี่น้องค่ะ มาออนซอนซอยอยู่พินเนี่ยค่ะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ ออนซอนซอยนะคะ พุ้นนะคะ พุ้นอะ ขาวเตินๆ ไปฮอดพุ้นละค่ะ พุ้น
พุ้น
ขาวพุ้นละค่ะ นี่ค่ะ พุ้น แม่นเบิด นี่ค่ะ ตาเพชร ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ เบิ่งเนี่ย เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ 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 เห็ดค่ะ เห็ดปวกค่ะ วันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 วันจันทร์นะคะ มื้อแรกแหกหมาน พี่น้องค่ะ บาดนี้เฮาสิไปเบิ่งเก็บเด้อค่ะ บาดนี้เนาะ บาดเฮาสิเก็บ แล้วก็เอาคลิปใหม่ตะเนาะ เอาแม่นลงหลายๆ คลิปโลด โอ้ย อยู่บุญก็มีอีกเด้อเนี่ย หนึ่ง สอง สาม
ถ่ายแล้ว
ลบเลยอันนี้นะ ลบออกด้วย
ลบออกมา
พี่น้องคะ มาเบิ่งซูมนี่ค่ะ 2G เฮียซูมให้หน่อยค่ะ 2G นี้ดูสิคะ บุ้ย หมู่บ้านคันมาทันบ่ค่ะ ก็สิได้ดอกใหญ่แล้วก็แข็งแบบนี้แหละค่ะ พี่น้องคะ อันนี้เรา อุ้ย มันบานค่ะ จ้า สิเฮ็ดจังไดเบิ่งเนี่ย หมู่บ้านค่ะ จะไปทางป่าทางอื่นอยู่ แล้วป่าใกล้เจ้าของเราบ่ฮู้ มาเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดปวกออก บ่ได้คีนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มันเฒ่าแล้ว มันหลกเอาโลด <laughs> หลกคือหลกกานี่แหละ ตรงนี้มันเฒ่าเบิดล่ะ เฒ่าก็เอาเนาะ ยุคข้าวยากหมากแพง ยุคโรคระบาด ที่ยังกินก็กินไปละค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ โอ้ย อันนี้เห็ดปวก เห็ดปวกกลางบ่คะเฮีย อันนี้เห็ด
ปวกใหญ่
อ๋อ อันนี้เห็ดปวกใหญ่ค่ะพี่น้อง บาดนี้ยังสิมีเห็ดปวกกลางอยู่เด้อค่ะ บู๊ พี่น้องค่ะ โอ้ย มาบ่ทันเนาะ มาบ่ทันเนาะ <laughs> มาบ่ทัน พุ้นน่ะ พี่น้อง ยังลามไปหนาอยู่เด้อค่ะ พุ้นน่ะ หมู่บ้านคันใดส่ำนี้ คันมาทันสิส่ำนี้ล่ะค่ะ มันยาวก็สุด
ยังยาวเลย
พี่น้องคะ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง มาเก็บซอยยุพินแน่ค่ะ ตรวจโควิดมานำเด้อ <laughs> ตรวจโควิดมานำเด้อค่ะ บ่เป็นว่าซั่น เก็บนำแน่ว่าซั่น มาเลยค่ะ มาเลย เอาบรรยากาศบ้านๆ เฮามาให้พี่ให้น้องทางไกลเพิ่นได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อยากส่งอยู่ค่ะ อยากส่งไปให้กินเด้ พี่น้องทางไกลก็ได้ ยากนำโควิดนี่ล่ะค่ะ ยากนำโควิดค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย อยู่ข้างในพุ้นค่ะ อันนี้ดอกหานมันนี่ค่ะนี่ ดอกใหญ่ๆ นี่ นี่ พี่น้องคะ เบิ่งติ นี่ มาพีเอาข้างในค่ะบัดนี้ ออนซ้อนบ่ค่ะ ออนซ้อนนำยุพินบ่ ออนซ้อนนำบ่ค่ะ ออนซ้อนนำกันบ่ค่ะ เห็ดค่ะ เข้าป่าก็ใส่แมสค่ะ พออยู่นำกันซุมื้อนี่ก็ยังบ่ไว้ใจกันอยู่ค่ะ ผู้นอนข้างๆ กันก็ได้ เบิ่งแหน่ค่ะ ใบตองปกเด้อค่ะ บัดนี้พุ้นนะค่ะ นี่ค่ะ พี่พินเสียเบิ่งค่ะ ใบตองปกเพิ่นค่ะ เพิ่นก็เน่าเบิดแล้วล่ะค่ะ มาบ่ทันอีหลี โอ้ย เสียดายเด้ พ่อแม่เอ้ย เสียดายเด้ มาบ่ทันเนาะ มาบ่ทันค่ะ มาบ่ทัน ค่ะ ยังบ่เบิดอยู่ค่ะ หมู่เดียวค่ะพี่น้อง หมู่เดียวยังไม่หมดค่ะ โอ้โอ้โอ้ย มุ่นเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดบ่มีไผมาญาดเด้อค่ะ หันฟ้าว มันตื่นเต้นค่ะ โอ้ย เฒ่าเบิดแล้วพี่น้องค่ะ เฒ่าเบิดแล้ว อันเพิ่นถืกฝนค่ะ พอดีเมื่อคืนนี่ฝนมาค่ะ ฝนมาต้องเพิ่นพอดี พอดี ฝนมานำลงใส่เพิ่นสา เพิ่นละบัดเฒ่าซะค่ะ ค่ะ นี่ก็เนาะค่ะเนาะ พีออกดีๆ ก่อนค่ะ โอ้ย แทบจะบ่ได้คีมเลยล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอ่อนแหมค่ะ ฮากเพิ่นเฒ่า ฮากเพิ่นมันถืกน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะ มันละอ่อนค่ะบัดนี้ โอ้ เบิ่งเนี่ยค่ะ ถ้ามาพ้อเป็นจีหมู่บ้านจังซี่ก็คือสิไคอยู่ค่ะ หมู่บ้านนี่สิเป็นจีจังซี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ สิเป็นจีจังซี่ล่ะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ เบิ่งนะคะ ลามมาฮอดพี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เด้อ มาเก็บเห็ดค่ะ มาเก็บเห็ด เห็ดกำลังออกค่ะ เห็ดกำลังออกหลาย ฝนเพิ่งจะนำค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดค่ะ อันนี้เอิ้นเห็ดปวกใหญ่ค่ะ อันทุกปีนี่ยุพินจะจดวันที่ไว้เนาะค่ะ จะจดวันเดือนที่เห็ดแต่ละชนิดออก ที่เห็ดปวกแต่ละชนิดออก มันจะเห็ดปวกจิก เห็ดปวกกลาง เห็ดปวกใหญ่ เฮาก็จดไว้เนาะค่ะ บัดทีนี้เฮาก็ไปเบิ่งปฏิทินเอา ก็ออกตามตรงตามมื้อที่จดไว้อยู่เด้อค่ะ จะเลื่อนก็เลื่อนแค่มื้อ มื้อหนึ่ง บ่เกินนี้ดอกค่ะ คันเพิ่นเลื่อนค่ะ อุ๊ย อันนี้เห็ดปวกกลางค่ะ พี่น้องคะ เห็ดปวกกลาง เห็ดปวกกลางค่ะ นี่บอกค่ะ ปวกกลางค่ะ โอ้ย เพิ่นเฒ่าเบิดแล้วเนาะค่ะ เอาเฒ่า อันดอกเห็ดซ้ำนี่นี่ ยุพินเอาไปล้าง ล้างแล้วก็นึ่งนะคะ นึ่งให้สุก นึ่งให้สุกแล้วพอเพิ่นเย็นก็เอามาฉีกค่ะ ฉีกเป็นตอนน้อยๆ ฉีกเป็นเส้น ฉีกเป็นตอนน้อยๆ แล้วทีนี้ก็คั้นส้มแหมค่ะ คือส้มงัวนี่ ก็ใส่ข้าว ใส่เกลือ ใส่ชูรสลงไปล่ะค่ะ ใส่กระเทียม แล้วก็ห่อใบตอง ให้ได้ผ่านไปจักมื้อก่อนแหมค่ะ พอให้เพิ่นได้เซ็ตโตก่อนเนาะ เสร็จแล้วทีนี้เฮาก็จั่งค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะคะ คันเพิ่นเริ่มสิส้มแน่ เฮาก็เอาเข้าตู้เย็นไว้กินบ่ค่ะ บัดนี้ แซ่บบ่แพ้ส้มงัวส้มหมูเลยล่ะค่ะ ผู้ลางคนก็เอามาย่างเนาะค่ะเนาะ เอามาย่าง ย่างไฟย่างถ่านเฮานี่ล่ะค่ะ หอมๆ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดคั้นส้มแม่ค้าทางกรุงเทพฯเนาะ คั้นส้มแซ่บๆ มาคั้นให้ยุพินกินแหน่เด้อค่ะ มาคั้นส้มเห็ดให้ยุพินกินแหน่เด้อ ผู้คั้นส้มแซ่บแม่ค้าทางกรุงเทพฯนะคะ ผู้ใดที่มาแล้ว กักโตแล้ว ครบ 14 มื้อแล้ว มาคั้นส้มให้ยุพินกินเด้อค่ะ มาทางพี้อีกค่ะพี่น้องค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ เห็นบ่คะ พุ้นนะคะ นี่ก็คือ อันนี้คือบ่ทันเฒ่าปานใดนอ คือยุพินแท้เนาะบาด คือผู้งาม คือเป็นสาว คือยุพินแท้เนาะบาดนี้ พุ้นแล้ว <laughs> พี่น้องคะ เว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันซุมนี่สิบ่ทันเฒ่าปานใดตัวนี่แหม สิพอดีแกงตัวนี้ แกงใส่ผักไส่เนาะค่ะเนาะ ผักไส่ ผักไส่ ใส่ผักไส่หน่อย เฮาหยอดผักไส่ถิ่มใส่จัก 10 ดอก เอ้ย 10 ยอด 20 ยอดนี่แหมค่ะ 10 ยอด 20 ยอด ผักไส่หรือว่ามะระขี้นกนะคะ บู๊ย พี่น้องค่ะ เบิ่งนำเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ บู๊ย เห็ดปวกดงค่ะ เห็ดปวกดงหรือว่าเห็ดปวกใหญ่ เรียกเหมือนกันนะคะ เป็นเห็ดชนิดเดียวกัน เห็ดปวกดงหรือว่าเห็ดปวกใหญ่ค่ะ ถ้าเห็ดปวกกลางก็จะเล็กขนาดนี้ ยุพินเคยเว้าไปในคลิปหลาย ในคลิปก่อนๆ ว่าเห็ดปวกจะมีหลายชนิดนำกัน เห็ดปวกดง หรือเห็ดปวกใหญ่ นี่แหละค่ะ เห็ดปวกดงหรือว่าเห็ดปวกใหญ่ ดอกจะใหญ่ ขาจะยาว อีกประเภทหนึ่งก็คือเห็ดปวกกลาง จะเล็กกว่านี้นะคะ ขาสั้นกว่านี้ ดอกบ่ใหญ่ปานนี้ อันนี้ดอกเห็ดปวกนี่มันสิดอกดำ มาค่ะ มาเบิ่งผลงานเฮาเนาะค่ะ บัดเนาะ อู้ย พี่น้องค่ะ ออนซอนนำยุพินเนี่ยค่ะ ออนซอนนำกันเนี่ยค่ะ ออนซอนนำกันนะคะ เมื่อยค่ะ พี่น้องคะ เก็บแล้วล่ะค่ะ เห็ดปวก เห็ดปวกหมู่เดียวค่ะ เต็มตาค่ะพี่น้องคะ หมู่เดียวค่ะ ได้เต็มตา บาดนี่ นี่เพิ่งจะเข้าป่านะคะ เพิ่งจะได้หมู่เดียว เดี๋ยวเฮาสิหาไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ สัญญาณบ่ค่อยมีเลยบ่ได้แพร่ภาพสด เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ